เชื่อไหมคะว่ามนุษย์เราอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้จากความเชื่อหรือว่าความกลัวเพียงแค่นั้นเลยค่ะ ฟังดูเหมือนเรื่องไสยศาสตร์ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์อะค่ะ มีคำศัพท์เฉพาะเรียกสิ่งนี้เลยค่ะ เรียกว่า voodoo death ค่ะ หรือว่าจะมีศัพท์ทางการเรียกว่า psychogenic death ค่ะ หรือว่าความตายจากจิตใจค่ะ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความเชื่อแล้วก็จิตใจของเราอะค่ะ มีอำนาจมหาศาลต่อร่างกายจนถึงอาจทำให้เสียชีวิตได้จริงๆค่ะคำว่า
อืม
voodoo death อะค่ะ มันมาจากงานของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Walter Cannon นะคะ ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง เลยค่ะ คือเขาว่ารวบรวมรายงานจากนักมนุษยวิทยาทั่วโลกเลยนะคะ ว่ามันมีกรณีที่คนเสียชีวิตอย่างกระทันหันหลังจากที่เชื่อว่าตัวเองถูกสาปแช่งหรือว่าเชื่อว่าตัวเองจะตายค่ะ
อืม
ตัวอย่างที่แคนนอนนะคะยกมามีหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวพื้นเมืองของออสเตรเลียใช่ไหมคะ
อืม
ที่เขาแบบว่าเสียชีวิตจากการที่ถูกศัตรูเนี่ยชี้กระดูกที่ถูกสาปแช่งใส่
อืม
หรือว่าจะเป็นชาวพื้นเมืองอเมริกาใต้อะค่ะ
อืม
ที่ว่าหมอผีบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตายภายในอีกสามเดือนเนี่ยแล้วเขาก็ตายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือสิ่งที่น่าสนใจก็คือคนพวกนี้ค่ะเขามีสุขภาพทางกายก็เป็นสุขภาพดีมาตลอดแต่ว่าพอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะมันไม่มีสาเหตุทางกายภาพใดๆเลย
อืม เออๆ
แต่ว่าเขาก็ยังตายใช่ค่ะแคนนอนก็เลยตั้งสมมติฐานนะคะว่าความเครียดหรือว่าความกลัวสุดขีดเนี่ยค่ะมันกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกายค่ะทำให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะแล้วก็อาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้หรือว่าอาจจะเกิดการยอมแพ้ทางจิตใจค่ะพอว่าเขาเชื่อว่าตัวเองจะตายใช่ไหมคะเขาก็อาจจะหยุดกินข้าวอาจจะหยุดดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ความเครียดอะเนาะ ใช่ไหม อืม อืม เหมือนหดหู่เนาะอืม
ใช่
ๆๆ
ร่างกายเราก็จะพังใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่าเป็นการทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
คือปัจจุบันนะคะก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะเข้ามาสนับสนุนแนวคิดของแคนนอนมากมายเลยค่ะ
อือๆ
แม้ว่าจะไม่สามารถที่จะทดลองในห้องปฏิบัติการจริงๆ หรือว่าห้องทดลองได้ค่ะ เพราะว่ามันก็ขัดต่อเหตุผลทางด้านจริยธรรมใช่ไหมคะ แต่ว่าปรากฏการณ์ลักษณะนี้ค่ะ ก็ยังคงเกิดขึ้นจริงๆในยุคปัจจุบันนะคะอย่างเช่นในการแพทย์สมัยใหม่ใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะมีภาวะที่เรียกว่าทาโกซึโบะ
อืม ๆ
cardiomyopathy ค่ะ หรือว่าถ้าง่ายๆก็จะเรียกว่า broken heart syndrome ค่ะ
หัวใจสลายเหรอ?
ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าพออกหักปุ๊บเราจะเครียดใช่ไหมคะแล้วก็บางคนก็หัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อา ๆ
ก็มีมันก็คล้ายกับ
อือ ๆ
Voodoo Death มากเลยค่ะ เพราะว่ามันเกิดจากภาวะที่หัวใจห้องล่างอะค่ะ มันทำงานผิดปกติ แล้วมันเกิดอาการบวมใช่ไหมคะ เพราะว่าเราได้รับความเครียดกระทันหัน ไม่ว่าจะทางจิตใจหรือว่าทางร่างกายอะนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนได้ค่ะ พวกนี้ก็อาจจะทำให้หัวใจล้มเหลว หรือว่าอาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะแบบอันตรายหรือหัวใจแตกอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มันก็ยังคล้ายกับภาวะที่เรียกว่า nocebo effect ค่ะ คือภาวะที่คนเราอะค่ะ เชื่อว่าอะไรที่เป็นอันตรายต่อเขา เขาก็อาจจะป่วยจริงๆได้ค่ะ จากความเชื่อนั้น แม้ว่าภาวะทางกายใช่ไหมคะ สาเหตุทางกายภาพเนี่ย มันอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ อย่างเช่นกรณีที่เขาชอบยกมา ก็คือหมอวินิจฉัยคนไข้มะเร็งคนหนึ่งว่าเขาน่าจะตายในอีกสามเดือนแล้วเขาก็ตายจริงๆ
อืม อืม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะพอชันสูตรใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็ เอามะเร็งเนี่ยมันยังไม่เติบโตไปจนถึงขั้นที่ทำให้เขาเสียชีวิตได้ค่ะ แต่ว่าถ้าพี่แคทไม่คุ้นเนี่ยเคยได้ยิน placebo effect ไหมคะ placebo effect มันคือหมออะค่ะ จ่ายยาหลอกให้คนไข้อาจจะเป็นแป้ง
อ๋อ
หรือว่าอาจจะเป็นน้ำตาลก็ได้ค่ะ
อาๆ ๆๆ
แล้วคนไข้อะ
อาการดีขึ้น เออ ๆ อันเนี้ยเคยเห็นอยู่
ใช่ คนไข้อาการดีขึ้นจริงๆทั้งๆที่เขาไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลยค่ะ
อืม อืม ใช่ อันนี้ถึงบอกไงเป็นเรื่องทางจิตใจอะ แต่ว่ามันเห็นมันมีหลายเคสเหมือนกันนะ ที่คุณหมออะชอบบอกว่าแบบอยู่ได้อีก หก เดือน อะไรอย่างเงี้ย แต่ โอ้โฮ เอาเข้าจริง ๆ คือเขาอยู่ต่อมาได้อีก สิบ ปีก็มีอะกัน
มันคือเรื่องของแรงใจค่ะ
ใช่ จิตใจเลยเนาะ
คือในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการใช้เรื่องแบบนี้ค่ะ เป็นเกี่ยวกับความกลัวนะในการควบคุมผู้คนเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นพวก clickbait fake news หรือว่า
อืม อืม ๆ
influencer เวลาที่เขาออกมาบอกอุ้ยทำไมทำแบบนี้นะ คุณจะล้มเหลวจากในการใช้ชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นแรงกดดันทางจิตใจต่อเราอะค่ะ
อ๋อ อืม อืม
ก็คล้ายๆกัน คือท้ายที่สุดเนี้ยสิ่งสำคัญที่ว่าก็คือมันต้องรู้เท่าทันนะคะแล้วก็ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเชื่อว่าเราเชื่อในสิ่งที่มันดีไหมโอเคไหมถูกต้องไหมใช่ไหมคะเพราะว่าความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นพลังที่เรียกว่าพลังที่ทางรักษาแล้วก็ทำลายตัวเราเองได้ในเวลาเดียวกันค่ะทีเนี้ย
อืม อืม อืมหลัก ๆก็คือจิตใจนี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้พี่แคทเชื่อในอะไรอยู่คะ
<chuckles>